เฮ้ยนี่คุณเข้ามาทำอะไรเนี่ย
เงียบหน่อยคุณ
เฮ้ยขอโทษนะครับ คือ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเปิดม่านนะครับพอดีผมตามหาตัวคนร้ายอยู่ครับ
แล้วคุณตำรวจเจอคนที่คุณตามหาหรือยังคะ
พอดีผมเห็นคนร้ายเขาวิ่งเข้ามาทางนี้ครับ
งั้นเดี๋ยวคุณไปคุยกับคู่หมั้นของฉันดีกว่านะคะ คุณตีคะ
ว่าไงน้ำว้าที่รักคุณลองชุดได้ยัง
คุณตีคะ
คุณมาทำอะไรที่นี่
คือตำรวจคนนี้ค่ะเขาเข้ามาตอนที่ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่แล้วเขาก็มองฉันไม่หยุดเลยค่ะ
ไม่นะครับไม่ครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือผมตามหาตัวคนร้ายอยู่ครับเขาอาจจะวิ่งมาหลบข้างในนี้ก็ได้ครับ
ว่านะคุณตำรวจ คุณหาว่าคู่หมั่นของผมเนี่ย ซ่อนผู้ชายเนี่ยไว้ในห้องลองชุดเนี่ยเหรอ
ถ้าคุณสงสัยนักเนี่ยก็เข้ามาดูเลยสิคะ ว่าไงคะ เจอไหม
น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับขอโทษที่ทำให้เสียเวลา
ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ
ครับ
น้ำว้า วันนี้คุณช้อปปิ้งแค่นี้พอเนี่ย เดี๋ยวคุณรีบไปเปลี่ยนชุด แล้วก็เก็บข้าวของกลับได้แล้ว เดี๋ยวผมจะไปลองนอก
ได้ค่ะ คุณมองอะไรคะ
อ๋อเปล่าครับ ผมว่าทางสะดวกแล้วผมขอตัวก่อนนะครับไปละ
เดี๋ยวค่ะ ฉันว่าคู่หมั้นของฉันยังอยู่ตรงนั้น
นั่นคู่หมั้นของคุณเหรอครับ ผมนึกว่าพ่อของคุณซะอีก
ไม่ใช่ธุระอะไรของคุณค่ะ เดี๋ยวฉันจะพยายามดึงความสนใจจากเขาก่อน คุณหลบอยู่ในนี้นะคะ
โอเคครับ
คุณตีคะ คุณดูชุดนี้สิคะ ฉันว่าฉันซื้อชุดนี้ดีไหมคะ
ตกลง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณอีกครั้งนะครับ ผมว่าชุดเนี้ย เหมาะกับคุณมากเลยนะ
น้ำว้า วันนี้คุณช้อปปิ้งแค่นี้พอนะ เดี๋ยวคุณรีบไปเปลี่ยนชุด แล้วก็เก็บข้าวของกลับได้แล้ว เดี๋ยวผมจะไปลองนอก
ได้ค่ะ คุณมองอะไรคะ
อ๋อเปล่าครับ สวัสดีครับ
นี่คุณตามฉันมาเหรอ
พอดีว่าผมเก็บกระเป๋าตังค์คุณได้ครับ
เก็บได้ที่ไหนล่ะ ใช่ในกระเป๋าสะพายของฉันหรือเปล่า
พอดีว่าผมเจอมันในนั้นครับ
งั้นเหรอคะ
ครับ ผมเห็นข้อความฉันทนไม่ไหวแล้วฉันขอโทษ นี่มัน
เดี๋ยวนี้ โจรมันก็แปลกนะคะ เขาไม่ใช่แค่ขโมยกระเป๋าเงินฉัน แต่ยังขโมยหัวใจอีก ที่ฉันช่วยคุณไว้นะ แต่คุณกลับขโมยกระเป๋าเงินฉันเนี่ยนะคะ
ใครบอกว่าผมขโมยครับผมยืมไปต่างหาก
อ๋อ งั้นเหรอคะ
น้ำว้าที่รัก ทำไมไม่แนะนำเพื่อนคุณให้ผมรู้จักล่ะ
อ๋อคือที่จริงผมไม่ได้อ่ะอืม
อ๋อ เขาคือยามร้านเสื้อที่เราไปมาวันนี้นะคะ พอดีฉันลืมกระเป๋าตังค์ไว้
ทำไมคุณต้องพกกระเป๋าตังค์ไปด้วย คุณน่ะอยู่กับผม ผมก็จ่ายเงินซื้อทุกอย่างให้คุณอยู่แล้วแน่
เออ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ
ขอบคุณนะคะ เราเข้าบ้านกันดีกว่าไหมคะ
มา น้ำว้าที่รัก นี่เธอยังไม่เปลี่ยนชุดอีกเหรอ ถึงเตรียมตัวให้พร้อมนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้เธอนวดตัวฉันอีก เฮ้ นี่ฉันพูดเธอไม่ได้ยินหรือไง
อ๋อ อ๋อฉันขอโทษนะคะ พอดีฉันมีไอเดียใหม่อะค่ะ คุณก็รู้ใช่ไหมคะว่าพรุ่งนี้เป็นงานแต่งของเรา แต่ว่าฉันยังไม่ได้จัดงานเลี้ยงสละโสดเลยอะค่ะ
งั้นคุณก็จัดได้นี่ ไม่เห็นต้องมีเพื่อนมาเลยนี่นะ
ใช่ค่ะ ฉันเห็นด้วยคุณพูดถูก แต่ว่าพอดีป๊อปเพื่อนเจ้าสาวของฉันนะคะกำลังเตรียมการบางอย่างเกี่ยวกับงานแต่งของเรา มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงนะคะ ฉันขอไปพบเธอได้ไหมคะ คุณจะโอเคไหม
ได้ตกลง ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เธอก็ต้องเป็นของฉัน ไปจนกว่าความตายเนี่ย จะมาพรากเราจากกัน
ค่ะ ตามนั้น
แล้วแล็ปท็อปเนี่ยของผมอยู่ไหน
คุณรอฉันอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวฉันบีบมาให้
ในที่สุดคุณก็มานะ
แล้วคุณมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย อย่าบอกนะว่าเราดูหนังไม่ทันอะ
ไม่อ่ะ ผมว่าหนังมันน่าเบื่อจะตายอ่ะ
เอ้า แล้วคุณชวนฉันมาทำไมอะ
ก็มากินป๊อปคอร์นไงล่ะ ผมว่าคนเราไปดูหนังอ่ะก็เพื่อกินป๊อปคอร์นกันทั้งนั้น แต่พวกเขาไม่ฉลาดพอที่จะเข้าไปดูหนังอะนะ คุณลองกินดูสิ
นี่คุณคิดอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวคุณจะไปไหนอะ ถ้าคุณไม่ชอบรสชีสนะ ผมมีรสคาราเมลอะ
ฉันคิดผิดเองแหละ
เดี๋ยวคุณลองกินรสชีสกับรสคาราเมลพร้อมกันหรือยังอะ ผมว่ามันอร่อยมากเลยนะ ที่ผมต้องการจะสื่อคือ เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองได้ อยู่ที่ว่าเราจะทำมันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
คุณคิดว่า มันจะเปลี่ยนไปได้จริงๆเหรอ
แน่นอนสิ แล้วคุณอยากให้ผมทำความปรารถนาของคุณให้เป็นจริงหรือเปล่าล่ะ
ก็ดี แต่ฉันว่าคุณทำไม่ได้หรอก
คุณก็ต้องบอกผมมาก่อนว่าความปรารถนาของคุณคืออะไร
ฉันน่ะ อยากจิบไวน์ใต้แสงดาว
ฮะ คุณว่าไงนะ โอเค ดิว
ดิวงั้นเหรอ
นี่คุณจริงจังใช่ไหมเนี่ย
คืนนี้อีกยาวไกลครับ คุณพูดตามผมนะ ยกแก้วขึ้นมา แล้วก็หมุนวนรอบๆดมสัมผัสกลิ่น และหลังจากนั้นก็จิบชิมรสชาติครับ
คือฉันรู้นะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉัน แต่คุณมีแผนการชีวิตยังไงบ้างคะ
ไม่อะ ผมตัดสินใจแล้วครับว่าผมอยากจะเป็นใคร
เป็นใครคะ
ก็เป็นผมไงครับ ผมว่าผมเป็นตัวเองดีที่สุดแล้วครับ เมื่อ3 เดือนก่อนนะ ผมนั่งอยู่บนเก้าอี้หนัง เซ็นเอกสารเต็มไปหมดเลย คุณดูตอนนี้สิครับ ผมนั่งอยู่ในบาร์กับผู้หญิงที่แสนพิเศษคนหนึ่ง ที่ผมเจออยู่ในห้องลองชุดอะ ตอนนี้ผมกำลังพยายามหนีตำรวจ
แล้วคุณ วิ่งหนีจากตำรวจทำไมล่ะคะ
ผมไม่พูดดีกว่าครับมันน่าอายมากอะ
บอกมาเถอะค่ะ
ก็ได้ครับ แต่ว่าคุณต้องตอบคำถามผมมาหนึ่งคำถามนะ
ได้สิคะ
คือว่า ผมไปเป่านกหวีดตำรวจโดยไม่ได้ขออนุญาตนะครับ
อะไรนะคะ
คือว่าผมพยายามเรียกแท็กซี่ครับ แต่ว่าเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีแท็กซี่คันไหนจอดเลยอะ ผมก็เลยให้ตำรวจจราจรเป่านกหวีดเรียกแท็กซี่ให้อะ ก็นั่นแหละครับอย่างที่คุณรู้
คุณนี่ แปลกดีนะคะ
แล้วคุณล่ะครับทำไมคุณถึงแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นล่ะครับ
เรื่องมันยาวนะคะ พอดีแม่ฉันอยากให้ฉันแต่งงาน
แล้วทำไมคุณถึงช่วยผมในห้องเปลี่ยนชุดครับ
เพราะฉัน อยากช่วยไงล่ะคะ
นั่นแหละครับประเด็น
งั้นเรามาชนแก้วกันดีกว่าค่ะ
ว้า นี่ก็ถึงเวลาแล้วครับ
เวลาอะไรคะ
เดี๋ยวคุณปิดตาไว้นะครับ และไม่ต้องห่วงอะไร
นี่ มันทำให้ฉัน นึกถึงหนังเรื่องนึงเลยนะคะ
คุณ ระวังนะครับ
ฉัน พูดไม่ออกเลยนะคะเนี่ย
คุณบอกผมเองนี่ว่าอยากจิบไวน์ใต้แสงดาว
แต่ว่า
สวยใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวค่ะ ฉันทำไม่ได้ ฉันขอโทษนะคะ
น้ำว้าที่รัก คุณพร้อมที่จะเป็นภรรยาของผมตลอดไปหรือยัง ผมว่าคุณใส่ต่างหูนี่ดีกว่านะ เพราะต่างหูที่คุณใส่เนี่ยมันน่าเกลียดมาก
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันเปลี่ยนให้
เร็วสิ อย่าให้ฉันต้องรอนาน
น้ำว้า ที่เธอคิดอะไรอยู่กันแน่เนี่ย
เช้าแล้วเพื่อน กลับได้แล้วไปล้างหน้าล้างตากลับไปนอนต่อที่บ้านไป
รอยจูบนี่ของใคร
ก็ของผู้หญิงไง
คุณไปจูบกับใครมาเบ คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะนี่มันวันแต่งงานของเรานะ
ก็คุณอยากแต่งงานไม่ใช่เหรอผมก็จัดงานแต่งงานให้แล้วนี่ไงฮะคุณจะเอาอะไรอีก
โอ๊ยเจ็บ
นี่ คุณจำไว้เลยนะ ว่าคุณห้ามให้ผมไปจูบกับใครไม่ได้หรอก
ทำไมอะเบทำไมอะ ก็ไหนคุณบอกฉันว่าคุณจะมีฉันแค่คนเดียวไงทำไมอะเบทำไม โอ๊ย
แล้วก็จำไว้เลยนะนั่นมันเมื่อก่อนเว้ยแต่ตอนนี้ผมจะทำแบบนี้คุณจะทำไม
แม่คะ แม่ช่วยบิวด้วยนะคะ
ทำไมฉันต้องช่วยแก ฉันช่วยลูกชายฉันไม่ดีกว่าเหรอ แกน่ะเป็นตัวภาระ ตัวเสนียด เหมือนเหลือบไหลเหมือนปลิง ที่คอยสูบเลือดลูกชายฉัน
อะไรนะคะ หนูเนี่ยนะคะตัวสูบเลือดลูกชายคุณแม่
ใช่ แกฟังให้ดีนะ แก ไม่เหมาะกับลูกชายฉันสักนิด <laughs> นางคนไม่เจียมตัว
ได้ค่ะ หนูจะเลิกกับลูกชายของคุณแม่เอง ในเมื่อคุณไม่ได้รักฉัน แม่คุณรังเกียจฉัน ดูถูกฉัน ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่ไปทำไม เราเลิกกันเถอะค่ะ
<laughs> ตายตาย บทจะง่ายก็ง่ายซะขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ ลาก่อนนะคะเบ
เดี๋ยว ถอดเครื่องประดับฉันมาก่อนสิยะ
ขนาดของที่คุณให้ฉันแล้วอ่ะ พวกคุณยังกล้าทวงคืนอีกเหรอคะ
สมบัติพวกนี้ มันของลูกชายฉัน เธอมาแต่ตัว ก็ไปแต่ตัวสิ
คุณแม่เนี่ยคงลืมไปหมดแล้วสิคะว่าที่ลูกชายคุณแม่มีทุกวันนี้ได้อะเพราะใคร
บิว ผมเรียนจบแล้วนะ
<laughs> บิวขอโทษนะคะที่ไม่ได้ไปงานรับปริญญาของคุณอะบิวต้องรีบทำงานพวกนี้ให้เสร็จอะ
ไม่เป็นไรหรอกบิวต่อจากนี้ไปนะผมจะหางานทำคุณจะได้ไม่ต้องมาลำบากเพราะผมอีกแล้วอะ
ฉัน ไม่ลำบากเลยค่ะ
ไม่ลำบากได้ไงอะบิว บิวอะอุตส่าห์เสียสละให้ผมเรียนต่อแถมยังส่งเสียค่าใช้จ่ายผมจนจบอะ แถมออกมาทำงานหาเงินส่งเสียผมอะ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องสบายแล้วนะครับผมสัญญาผมจะไม่ทิ้งคุณไปไหนอะเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยอะ
สัญญานะคะ
อืมผมสัญญานะว่าผมจะจัดงานแต่งให้มันใหญ่โตไปเลยนะแล้วก็จะมีแขกมาร่วมงานเราเป็นร้อยๆคนเลย
ต่อไปนี้เนี่ยคุณแม่จะมาอยู่กับพวกเรานะคะ บิวจะดูแลคุณแม่ให้เหมือนกับแม่ของบิวเลยค่ะ
ขอบใจหนูมากนะจ๊ะ ถ้าไม่มีหนูเนี่ย เบก็คงไม่ได้เรียนจนจบมหาลัยแบบนี้หรอก
คุณแม่ไม่ต้องคิดมากนะคะ บิวรักเบบิวทำทุกอย่างได้เพื่อเบค่ะ
นี่สิ สะใภ้ที่แสนดีของแม่ ไม่ต้องกลัวหรอกลูกนางบิวอ่ะ มันไม่ได้กลับมาง่ายๆหรอกแม่เขียนรายการให้ไปซื้อของยาวเหยียดเลยล่ะ <laughs> แหม ดูสิ ลูกแม่ แต่งตัวดูดีมีสง่าราศีจริงๆเลยนะเนี่ย
แม่ แม่ไม่ต้องห่วงนะวันนี้เนี่ยผมจะจับยายน้ำว้าอยู่หมัดเลย
เขาทั้งสูงทั้งรวยแบบนั้นน่ะ เขาจะมามองคนอย่างเราเหรอลูก
แม่แม่ไม่รู้อะไรยิ่งสูงนะก็ยิ่งหาผัวยาก ไม่มีผู้ชายคนไหนกล้ามาจีบนอกจากผมแล้วล่ะ ผมก็แค่เอาใจนิดหน่อยพูดจาหวานล้อมเสร็จผมทุกรายแม่
<laughs> ลูกแม่นี่ฉลาดจริงๆเลย รีบไปเถอะลูก ทางนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแม่จัดการเอง
อ่ะ นี่ครับ
มาเอาใจฉันแบบนี้เนี่ยเพราะอยากก้าวหน้าในหน้าที่การงานใช่ไหมล่ะ
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณน้ำว้าที่ผมเอาใจคุณเนี่ยเพราะว่าผมหลงรักคุณจริงๆเลยนะครับผมบอกตรงนะครับว่าผมไม่เคยหลงรักใครเท่าคุณมาก่อนเลยนะครับน้ำว้าเนี่ยเป็นนางฟ้านางสวรรค์สำหรับผมจริงๆนะครับชีวิตผมเนี่ยขาดคุณไม่ได้เลยนะครับ ผมว่าเรามาทานดีกว่านะครับ
ค่ะ
ไม่รู้จะมานั่งรอทำไม ก็รู้อยู่แล้วว่าเบย์เขางานเยอะ วันๆมีแต่ประชุม
งั้นหนูขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
เข้ามาได้แล้ว นางบิวมันไปนอนแล้ว
แม่ ผมกับน้ำว้าเนี่ยนะเข้ากันได้ดีมาก น้ำว้าเนี่ยก็เป็นลูกเจ้าของบริษัทเชียวนะแม่รวยมากเอาเป็นว่าถ้าผมได้แต่งงานกับเขาเมื่อไหร่เนี่ย เราสบายแน่แม่
ดีมากจ้ะลูก ตอนเนี้ยลูกก็มีความรู้ การงานก็สูงส่งกว่านางบิวตั้งเยอะ <laughs> ต้องน้ำว้าเท่านั้นสิ ถึงจะเหมาะกับลูกชายแม่เนี่ย
เออแม่ แล้วผมจะเอายังไงกับนางบิวดีอะทุกวันนี้นะมันทวงแต่เรื่องแต่งงานทุกวันเลยน่าเบื่อมาก
มันจะไปยากอะไร เราก็จัดงานแต่งงานให้มันเลยสิ แล้วเรา ค่อยทำให้มันโกรธ จนมันบอกเลิกเอง ทีนี้แหละ เราก็ไม่ผิดสัญญาเลยนะลูก
<laughs>
เบคะ ตอนที่เรายากจนอ่ะ คุณเคยบอกว่าคุณจะไม่ทิ้งฉัน แต่ตอนนี้คุณรวย คุณกลับทิ้งเมียที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เพราะต้องการไปแต่งงานกับผู้หญิงที่ชื่อน้ำว้าที่รวยมากงั้นเหรอคะ
นี่แก รู้เรื่องของน้ำว้าหมดแล้วเหรอ
แม่ ดีแล้วแม่ผมจะได้ไม่ต้องมานั่งอธิบายเยอะ ที่ผมอยากเลิกกับคุณน่ะเพราะว่าคุณไม่เหมาะสมกับผมอีกต่อไปแล้วคนที่เหมาะสมกับผมที่สุดคือน้ำว้าเข้าใจไหม
คุณไม่ได้รักฉัน แต่คุณรักผู้หญิงที่ชื่อน้ำว้าใช่ไหม
นี่ คุณฟังไว้นะ ผมไม่รักใครทั้งนั้นที่ผมทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่ออนาคตตัวเอง ผมไม่สนหรอกแค่อยู่กับใครแล้วชีวิตมันดีขึ้นผมไม่อยากแต่งงานกับเขา
นี่ คุณเห็นฉันเป็นแค่สะพานที่ทำให้คุณก้าวไปถึงดวงดาวงั้นเหรอ ตอนที่ผู้หญิงคนนี้มาบอกอ่ะ ฉันก็ไม่เชื่อ มันเลยทำให้ฉันได้มาในวันนี้ไง และมันทำให้ฉันเนี่ยได้เห็นท่าแท้ของคุณ ในเมื่อคุณเนี่ยมันเป็นผู้ชายเลวๆที่ทิ้งเมียจนๆของคุณไปอะฉันก็คงรับนิสัยผู้ชายอย่างคุณไม่ได้เหมือนกัน เพราะคุณน่ะมันเห็นแก่ตัว มันหลอกใช้คนอื่นไปทั่ว ผู้ชายอย่างคุณน่ะมันน่ากลัวเหม็นชัดเลย อย่าไปแคร์ผู้ชายมาหมาแบบนี้เลยค่ะ ชีวิตคุณเนี่ยจะดีกว่าเดิมเยอะ แค่เลิกกับมัน
วะเฮ้ยไม่นะวะกลับมาก่อนดิเฮ้ยวะ แม่เอาไงดีพังหมดแล้วเนี่ยนะวะ เฮ้ย วะกลับมาก่อน มันพังหมดแล้วอะแม่